ตอนนี้ก็ บ่าย 3:30นะครับก็บ่าย 3:30วันนี้ผมมาได้มาอัดคลิปอีกแล้วโอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว MRHot Gamer เนาะก็วันนี้นะครับผมได้ปล่อยคลิปที่ไปนะครับคลิปนี้น่าจะปล่อยไปอีกนะครับเป็น2คลิปแล้วกันวันนี้เนาะสัปดาห์พรุ่งนี้นะครับก็จะมีไลฟ์นะส่วนวันนี้ผมขออนุญาตไม่ไลฟ์แล้วกันนะครับขออนุญาตพักผ่อนนะครับก็จะมีคลิปวิเคราะห์พรุ่งนี้ด้วยลงตอนเช้ากับไลฟ์ช่วงตอนค่ำแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านวันนี้ผมจะมาทำอะไรผมจะมาซื้อนี่ครับ1ชั่วโมงแห่งความสุขนั่นเองนะครับเป็นแพ็กการ์ด top 4 S บวกนะครับจะสุ่มได้จำกัดเวลาหรือว่าจะได้ถาวรนั่นเองเนาะผมก็บอกเลยว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบ ก็คือผมคิดว่าเพื่อนๆเก็บตังค์ไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยถ้าจะมาสุ่มใช่ไหมเดี๋ยวรอดูผมสุ่มรีวิวก็พอนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อตามนะหรือว่าถ้าใครมีงบเหลือๆน่ะก็ไม่ว่ากันนะตัวละครพวกเนี้ยก็ถามว่ามัน เล่นยากไหมมันเล่นยากก่อนนะสำหรับผมนะครับ อ่ะมาดูกันนะ59 บาทนะครับก็ผัดกะเพราไข่ดาวน้ำซุปแบบอร่อยๆแบบว่า จานหนึ่งอ่ะจานหนึ่งเลยอ่ะแบบหรูๆจานหนึ่งเลยนะครับโอเคซื้อเรียบร้อยฮะ ก็สถานการณ์สุ่มอัตราการสุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันจะมีโอกาสได้อะไรบ้างโอเคมาดูกันฮะ ก็จะได้ชาละวันนะครับแล้วก็ควีนแล้วก็ชิเอลแล้วก็ไวอาชาเนี่ยอยู่ที่ 0.100 นะครับและได้เป็น3วันอยู่ที่ 24% ทั้งหมดเลยนะฮะ 24.9 นะครับแล้วก็ <laughs> ถาวรอยู่ที่ 0.1 เพื่อนๆ2ใบเนี่ยผมมีโอกาส2ทีนะครับที่จะมีโอกาสเปิดได้ 0.1 หรือเปล่านะครับเราต้องมาดูกันนะเพื่อนๆ ก็มันมีอีเวนต์เป่ายิงฉุบด้วยนะครับก็อย่าลืมไปเล่นแล้วก็เอาการ์ดมาเป่ายิงฉุบกันนะฮะตอนนี้คือผมกำลังใส่โค้ดให้มันเต็มนะครับก็ถ้าโค้ดเต็มเนี่ยก็เดี๋ยวจะได้มารีวิวกันฮะตอนนี้คือนั่งใส่อยู่ได้69แล้วผมนั่งใส่วันละ10วันละ10นะครับก็พรุ่งนี้แหละน่าจะใกล้ๆเต็มนะครับก็อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวแพ็คกันดีกว่านะครับก็59 บาทเพื่อนๆข้าวจานหนึ่งอ่ะเราจะได้อะไรนะฮะ และ ไปแรกครับจะเป็นถาวรหรือว่าจำกัดเวลานะครับมารับชมกันและเปิดไปปุ๊บ เฮ้ยชาละวัน3วันผมตกใจไงมันไม่มีเลข3วันที่หลังอะโอ้โหได้เป็นชาละวันมานะอ่ะผมไม่มีชาละวันพอดีนะครับก็เดี๋ยวเอาชาละวันมาเล่นแล้วกันนะครับอ่ะอีกใบหนึ่งนะ จะเป็นถาวรหรือว่า บัตรเช่าผมขอกดที่ วาวู ต้องมาแล้วไป เฮ้ยผมตกใจผม นึกว่าได้ถาวรเพื่อนๆเอาเป็นไว้อาชานะครับก็โอเค3วัน3วันทั้งคู่59 บาทแลกการ์ดโง่3วันนะครับเอ้าผมก็จะรีวิวทั้ง2ตัวเลยแล้วกันนะครับสำหรับท่านวันนี้ อ่ะตัวแรกที่ผมจะรีวิวนะเป็นไว้อาชาเลยแล้วกันนะ ก็เซตที่ใส่เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยไว้อาชาน่าจะใส่เซตประมาณนี้กันนะเพราะว่ามัน มันมีสลายโล่ได้ไวอยู่แล้วอะส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นหลุมดำกันปะหลุมดำกันส่วนใหญ่นะครับมาสวิตเนี่ยก็น่าใส่อยู่นะแต่ผมขอเล่นเป็นหลุมดำกับไว้อาชาแล้วกันนะครับเป็นเซตนี้เลยนะครับมาดูกันว่าผมเนี่ยจะเอาไว้อาชาเนี่ยไปสู้ได้หรือเปล่านะครับขอเป็นด่านแชมเปี้ยนลีกเลยแล้วกันนะครับก็แพ้ก็ไม่เป็นไร <laughs> เรามารีวิวเฉยๆอะนะครับ2ตัวเลยแล้วกันนะเป็นชาละวันกับไว้อาชานะครับเพื่อนๆมาดูกันว่าจะเป็นยังไงฮะ ตอนนี้ผมก็ซื้อเดทบายมาที่เรียบร้อยนะอยากดูกันหรือเปล่า <laughs> Home Sweet Home ก็มีนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ภาคเนื้อเรื่องนะครับก็แต่ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ อ่ะมาดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไงครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
แล้วเจออะไรไม่เจอเจอไอรินเพื่อนๆ ไอรินมีมุดหลุมไหมน่ะไม่มีนะครับเราต้องรีบสร้างหลุมแล้วไม่งั้นน่ะ ผมจะซวยนะครับ
10
ความสามารถของไว้อาชาเนี่ย แต่ผมขออนุญาตทอยเต๋าก่อนแล้วกันนะ
สามารถสร้างสถานี
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเควางหลุมไว้ก่อนนะครับ
ต้นทางได้แล้ว ตาฉันแล้ว
โอ้ถอยแม่นอยู่เนี่ย
12
<laughs> ถอยแม่นอยู่นะ โตรัวๆด้วยเพื่อนๆเอาว่ะเหมือนเกมอวยว่ะ
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ย้ายแถวครับผมขอก่อนแล้วกันนะ
ตาฉันแล้ว
ที่จริงอ่ะเขาจะใส่เป็นแพนบอร์ดกันส่วนใหญ่เพื่อนๆไอจี้อะไรนะจี้สุดท้ายหลุมดำอ่ะแต่ผมจะขอเล่นหลุมแล้วกันนะ ไว้อาชานะครับใน turn ของฉันเนี่ยเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% เลือก landmark ของฉัน
4
แล้วก็ ที่ต้องการแล้วก็ส่งไปด้วยกันนั่นเองนะครับก็คือถ้าเราแบบว่า ตกแบบว่าพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามก็คือตกแบบว่าตกกับตัวฝ่ายตรงข้ามนะครับเราจะมีโอกาสที่จะดีดฝ่ายตรงข้ามไปยัง landmark เราแล้วก็เราก็จะไปด้วยเนาะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 75% ชาร์จโล่เอ้า <laughs> มันมีชาร์จโล่ดีว่ะผมก็ลืมผมใส่รองเท้าโล่มาทำไมวะเนี่ย ต้องใส่แผ่นบอร์ดมาเนี่ยนะครับที่จริงแล้วอ่ะมันไม่มีจี้การตายนะก็ตัดอันนี้ออกเป็นใส่เป็นแผ่นบอร์ดนะครับแบบนี้นะ <laughs> ผมลืม skill ไงนะครับแล้วก็ skill ที่2เนี่ยเมื่อตกพื้นที่ใดก็ตามนะครับที่มีพื้นที่ก่อสร้างโอกาส 70% โยนกงจักรนะครับให้กับฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มแล้วจากนั้นอ่ะย้ายทันทีแล้วก็บังคับ
สร้างแลนด์มาร์คฉันแล้ว
ตัดไฟด้วยนะครับเพื่อนเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดดิบเถื่อนมากเลยอะตัวนี้ มาดูกันนั้นเพื่อน
12
จริงๆอ่ะควรจะใส่ เขาเรียกไงล่ะไพ่มานะไพ่ทาโร่ครับเพื่อนๆไม่ก็เป็นอะไรที่มันดีกว่ารองเท้าไงผมแบบลืม skill ว่ามันสร้างโล่ได้แล้วอ่ะไว้ชาจะได้ ไม่ย้ายครับแต่สร้างโล่นะก็ถือว่าการรถไฟไปได้ไม่เป็นไร
12 สร้างแลนด์มาร์ค รถไฟกำลังจะออกแล้ว
เป็นการรีวิวที่แบบไม่รู้หาอะไรเลยนะตัวละครเนี่ยจริงๆผมลืมแล้ว ไว้อาชาผมไม่ค่อยเห็นเลยไงเนื่องจากไอตัวละครเคที่มานะครับก็ไม่ได้เห็นไว้อาชาเลยอะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค 2
โอ้แล้วเขาวิ่งรัวๆเลยครับเพื่อนๆจริงๆผมแบบว่าไม่จริงๆแบบอยากจะอัดคลิปแบบไวกว่านี้ไงเพราะว่าบ้านผมแบบที่นั่นมันเสียงดังกันมากอ่ะเพื่อนๆผมเลยแบบโคตรเบื่อเลยนะอารมณ์แบบว่า
สร้างแลนด์มาร์ค พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> เขาแบบมานั่งเล่นกันหน้าบ้านผมไงหน้าบ้านผมมันน่านั่งเล่นนะครับก็เลยแบบมากันเต็มที่นี่ก็เลย น่ารำคาญอะไรเงี้ย <laughs> ที่คนสะอาดคลิปไง
9
ห้องผมก็เสร็จแล้วแต่ไม่ทันได้ย้ายนะอยากจะย้ายไปเต็มทีแล้วครับผมแบบเสียงรบกวนเยอะมากไง น่าจะแพ้เพื่อนๆ <laughs> แพ้ดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
ลืมว่ามีชาร์โล่เพื่อนโอ้ไว้อาชาตายแล้วไม่เป็นไรครับแต่เราไปรีวิวจีคอกันต่อนะครับแพ้ชนะผมก็เอาลงหมดนะ
ชนะแล้วเชียว
ไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าจะเมเซนหรือว่าไงจริงๆอ่ะจี้ที่ควรใส่ไปแต่ผมจะแนะนำแล้วกันเนาะก็อ่าน skill แล้วนะครับ <laughs> เปลี่ยนจากรองเท้าโล่ไปเนี่ยเป็น1นะครับเป็นแพนบอร์ดนะครับไม่แพนบอร์ดก็เป็นโดนพิทักษ์ victory จะดีนะครับเพราะว่าเอามากันวิกได้ด้วยนะครับหรือว่าเป็นไพ่ทาโร่ก็ได้หรือว่าจะเป็นแพนบอร์ดอันนี้ก็ดีนะครับก็ใส่ได้3จี้เลยสับไว้อาชาเนาะอ่ะตัวละครต่อไปคือชาละวันครับชาละวันอยู่ไหนเอ่ยชาละวันเนี่ยอยู่นี่นะฮะ ก็จะรีวิวชาละวันต่อแล้วกันครับชาละวันความสามารถของเขาเนี่ยจะเป็นเมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังนะโอกาส 40% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนทันทีนะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของชั้นเนี่ยโอกาส 65% ล็อกค่าพันธะนะครับจะเป็นเหมือนแปลนยานเด้ๆเลยนะครับก็ skill ที่1ของชาละวันน่ะจะเป็นแปลนยานเนาะส่วน skill ที่2เนี่ยจะเป็นจัดโอลิมปิกนะครับเมื่อตกหรือว่าสร้าง landmark น่ะโอกาส 90% น่ะจัดโอลิมปิกครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของทีมของเราหรือว่าเป็นเกาะต่างๆสามารถจัดได้หมดแล้วก็ดึงหน้าหลัง4ช่องโอกาส 40% น่ะสลายโล่นั่นเองนะคะสำหรับทางชาละวันเนี่ยก็ ถอดแปลงยานออกนะครับผมคิดว่าที่จริงใส่เป็นอันนี้จะดีนะไอ้น่ะอะไรวะที่นวมนะครับจะดีมาก แล้วก็ใส่เป็นรองเท้าโล่มาแทนนะครับแทนแปลนยานนะครับเล่นเซตนี้ผมคิดว่าน่าจะ work นะเพราะว่ามันมีการวิกด้วยนะครับแล้วก็มีเตะด้วยสามารถฆ่าศัตรูได้ไวขึ้นนะครับ เพราะว่าเมืองชาละวันอ่ะมันแพงอยู่แล้วเพราะว่ามันมีแปลนยานนั่นเองนะครับ มาดูกันว่าผมจะชนะอีกหรือเปล่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
<laughs> เจอเคที่วะ
ได้เล่นเป็นคน
เล่นคนแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนมันโดนลากได้นะเล่นคนที่สองจะดีครับเพราะว่าเราได้แบบ ได้ตั้งตัวนะอ่ะหมัดอ่อนนะครับมันถอยแม่นนั่นแหละเพื่อนดูเห็นปะ ถอยแม่นอยู่นะการ์ดเช่าอ่ะ <laughs> การ์ดแท้ถอยไม่แม่นนะการ์ดเช่าถอยแม่น
สามารถสร้างสถานเลือกสถานที่จัด
สถานที่จัดเทศกาล
เห็นปะ
เทศกาล
คือเมืองมันแพงมากเลยนะครับสับทางชาละวันนะ รองเท้าออกนะครับตรงนี้แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
แนะนำให้สร้างโล่ไว้เยอะจะดีครับอันนี้คือผมเป็นการขู่เกาะไว้นะ ก็ถ้าไม่กันก่อนหลังเกณฑ์อ่ะผมจบ victory ได้ไงแต่คือผมจะมาเล่นล้มอยู่แล้วก็ไม่ซีเรียสนะครับว่าจะเป็นยังไงอ้าว double 10ฮะ และยกเว้นออกหรือเปล่า ไม่ออกครับและไม่ตัดการ์ดนะผมมีตัดการ์ดอยู่ที่หมวกนะครับ แต่ซิปเปอร์ double 10อีกแล้วคนนี้เขาไม่มีที่สร้าง land เหรอ อ๋อใส่เป็นอันนี้มาแทนนะครับสูตรเจ้าของที่ดินผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะสับธนันจีเนี่ย ก็ถามว่ามันดีไหมก็ <laughs> มันดีไหมหรอ ไม่
5
<laughs> ไม่ดีนะ
ตาฉันแล้ว
นะหมัดด้านหลังออกครับเรียบร้อยอย่างนี้เราต้องชกแล้ว ชกไม่โอ้ ชกนะครับแต่ออก6โดด ไม่โดดนะไม่เป็นไร
2 เย้
และต่อยเราไปครับรู้สึกว่าเขาจะมีถุงมือเปล่าไม่มีนะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
อ๋อเขาทำลายก่อนเลยว่ะเขากลัวโดนเราลากนะครับจริงๆอ่ะคือผมไม่กลัวอยู่แล้วไงว่าเพราะว่าผมมีหมัดนะฮะหมัดเนี่ยมันเกรียนมากนะครับเพื่อนมันสามารถแบบว่าฆ่าศัตรูได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
โอกาสที่ฆ่าศัตรูได้ชัวร์ๆเลยไงนะครับเพราะว่าเราต่อยปุ๊บมันจะโดนขังคุกใช่ไหมนะครับ
ตาฉันแล้ว
ขอ12แล้วกัน
12
แล้วเตะครับเรียบร้อยครับหมดแล้วถ้ารอบนี้ผมกระโดดเนี่ย ผมว่าผมมีโอกาสฆ่าเขาได้เลยนะ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
และเขาตื่นเลยครับแต่จัดงานไม่ออกครับเพื่อนๆโอ้โหจัดงานไม่ออกทำยังไงดีอย่างนี้ก็ต้องถอยไปข้างหน้าเท่านั้นเนี่ย เวรกรรมตรงจัดงานไม่ออกนี่แหละ
12
แต่ผมต้องชาร์จโล่ก่อนนะครับขออนุญาตทอยด้านหน้า5แล้วกัน แต่ไม่จบวิเด็ดขาดนะโอ้โห9รองเท้าออกไหม รองเท้าออกนะครับโอเคงั้นเราจัดงานเลย
เลือกสถานที่จัดเทศกาล
และคูณ80แบบนี้ผมบอกเลยว่าจุกแน่นอนครับ ขายเมืองแล้ว เห็นปะคือมันเป็นตัวละครที่มันเก่งนะเพื่อนชาละวันจีคอนะครับมันเป็น ตัวละครที่แบบเล่นสนุกด้วยมันเป็นสายจัดงานนะสายจัดงานของเกมเนี่ยมันมีน้อยเพื่อนๆ
12
ค่อนข้างน้อยเลยผมใช้คำว่าค่อนข้างน้อยเลยฮะ
รถไฟกำลังจะออกแล้ว หลบสิ่งกีดขวางแล้วไปที่สถานีรถไฟ สำเร็จ สำเร็จ ถึงสถานีรถไฟแล้ว
โอเค <laughs> ที่นั่งเงียบคือเหนื่อยนะเพื่อนๆเหนื่อยจริงๆนะฮะ ตอนนี้คือแบบผมเพิ่งกินแบบของอิ่มๆมาไงแล้วก็ได้มาอัดคลิปนะครับ และทำอะไรเอ่ยอ๋อมาสร้างนะครับ แต่เขาไม่มีโล่นะเพื่อนเขาไม่มีโล่เนี่ยผมฆ่าได้ง่ายมากเลยแต่ก็ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะเอาเขาลากอย่างเดียวเลยวะ
ไฟกำลังจะออกแล้ว
เขาลากทำไมวะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย โหเสี่ยง12มากเลยอะ แต่ผมคิดว่า เราทอยได้ไงเพื่อน โดด
ตาฉันแล้ว
ไม่โดดนะครับ เราก็12ไปข้างหลังเลยฮะจังหวะนี้ และเตะครับเพื่อนๆลงเกาะซะงั้นนะโอ้โห
12 สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
แล้วผมก็จัดงานเลยแล้วกันนะ
ที่จัดเทศกาลปลายทางได้แล้วรถไฟกำลังจะออกแล้ว
เราลากเขาไปเลยแล้วกันครับเพราะว่า คือเขาไม่มีเมืองเพื่อนๆเขาไม่มีเงานะครับเขาก็กลับเงาไม่ได้นะตัวละครเนี่ยรู้สึกว่าตอนปลุกเนี่ยมันจะมีโอกาสกลับเงาที่สูงมากนะครับ ผมจำไม่ผิดนะและคูณ32วันนี้
ยอด
เรียบร้อยครับโอ้โหตัวละครนี้ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันคือสุดยอด ลงทุน
คาราวันก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นสนุกนะครับก็ลองมาเล่นได้นะครับตัวนี้ <laughs> จริงๆว่าอาชามันก็โหดนะแต่แบบผมใส่จี้ผิดเฉยๆนะครับถ้าใส่จี้ไปถูกมันจะดีกว่านี้นะครับลีกวิ่งนี้ผมก็9แล้วมั้งนะครับน่าจะ9แล้วปะ <laughs> 9ตั้งแต่วันแรกนะครับน่าจะปะหรือว่าเพิ่งรีวะผมลืม <laughs> โอเคสำหรับทางด้านคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าเพื่อนๆคงสนุกแล้วกันสำหรับทางด้านการ์ดเช่า59 บาทนะครับมารีวิวให้ดูแล้วกันเผื่อใครที่จะตัดสินใจเติมนะครับเผื่อร้านค้าลึกลับใครยังไม่ขึ้นเนาะโอเคไปเลยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันครับผม